สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณกำลังเลือกหมึกพิมพ์สำหรับงานป้ายโฆษณาหรือวัสดุต่างๆ แล้วกำลังลังเลว่าจะใช้หมึก solvent หรือ eco solvent ดีนะ วันนี้เรามีคำตอบมาฝากค่ะ เริ่มกันที่หมึก solvent กันก่อนเลยนะคะ หลายๆ คนชอบหมึกตัวนี้เพราะว่าสีสดมาก เงางามสุดๆ งานพิมพ์ออกมาชัดเจนมาก อีกทั้งยังทนทานต่อแดด น้ำ แล้วก็รังสี ยู วี ได้ดีเลยค่ะ ที่สำคัญราคายังถูกกว่าหมึกชนิดอื่นๆ ทำให้ช่วยประหยัดต้นทุนได้เยอะเลย หมึก solvent ใช้ได้กับวัสดุหลายชนิดมาก ไม่ว่าจะเป็นพลาสติก โลหะ กระดาษลัง ผ้า หรือไวนิล เลยเหมาะสุดๆ กับงานป้ายกลางแจ้ง อย่างบิลบอร์ด หรือป้ายไวนิลใหญ่ ๆ ที่ติดไว้ได้ถึง ห้า ปีเลยค่ะ ข้อดีอีกอย่างก็คือ ช่วยให้หัวพิมพ์ไม่สึกหรอเร็ว ทำให้ทำงานลื่นไหลขึ้นด้วยนะ แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะกลิ่นค่อนข้างฉุน ควรใช้ในที่ที่มีการระบายอากาศที่ดีค่ะ ต่อมาหมึกที่กำลังมาแรงสุดๆ อย่าง Eco Solvent ค่ะ ใครที่อยากได้หมึกพิมพ์ที่ปลอดภัยต่อผู้ใช้ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต้องตัวนี้เลย ถึงแม้จะเป็นหมึกแบบ base น้ำมัน แต่ก็ยังให้ความมันเงาสวยงาม และติดแน่นไม่แพ้ solvent ธรรมดาเลยค่ะ สามารถกันน้ำ กันแดด กัน ยู วี ได้ในระดับหนึ่ง และเหมาะกับวัสดุที่ทำมาสำหรับงาน solvent เช่น พี วี ซี ไวนิล หรือสติกเกอร์ เลยนิยมใช้กับงานโฆษณากลางแจ้ง งานติดรถ หรือป้ายภายนอกอาคารค่ะ หมึกตัวนี้ราคาจะสูงกว่านิดหน่อย แต่ข้อดีคือไม่มีสารพิษ ไม่มีกลิ่น สีสดใส คมชัด เม็ดสีละเอียดระดับนาโน ไม่ทำให้หัวพิมพ์ตันด้วยค่ะ แล้วยังแห้งไว รองรับงานพิมพ์ความเร็วสูงได้อีกด้วย งั้นเรามาสรุปเปรียบเทียบกันสั้นๆ เลยดีกว่าค่ะ หมึก solvent สีสด เงางาม ทนทานต่อแดด น้ำ และรอยขีดข่วน ราคาประหยัด เหมาะกับงานกลางแจ้งขนาดใหญ่ หมึก Eco Solvent สีสดใสกว่า ปลอดภัย ไม่มีกลิ่น ไม่มีสารพิษ เหมาะกับงานที่เน้นคุณภาพ ความคมชัด และรักษาสิ่งแวดล้อม เลือกง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเน้นความทนทานและต้นทุนต่ำ ก็ solvent แต่ถ้าอยากได้ความปลอดภัย สิ่งแวดล้อม และคุณภาพสีจัดเต็ม ก็ Eco Solvent ค่ะ สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณจะเลือกหมึกแบบไหน อย่าลืมเลือกให้เหมาะกับงานและความต้องการของคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ